สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกคาร์เนชั่นมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีชมพูอ่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตัดปลายริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วเรียงเส้นริบบิ้นทั้งสี่เส้นให้เสมอกัน วัดลงไปที่ความยาวเก้าเซนติเมตรค่ะ เก้าเซนติเมตรแล้วพับลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเอาเส้นริบบิ้นนะคะที่สั้นเอาไว้ข้างบนค่ะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาก็เป็นเส้นที่สองค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่ง ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สามค่ะ เอามาคล้องเส้นที่สองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับลงมาข้างล่างค่ะ ริบบิ้นจากข้างจากทางขวาพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวา สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นนะคะจากข้างบนนะคะ สอดลงมาข้างล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวาสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวก็เริ่มจากเส้นนี้เส้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้เรานำปลายริบบิ้นนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นให้เราบิดปลายริบบิ้นมามาทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะชี้ขึ้นมาด้านบน นำกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวามือ สอดลงไปที่ฐานปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะนี่ค่ะ พอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือเราเอาเส้นนี้หลบมานะคะ พาดเฉียงมาทางขวา ต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา เส้นที่เราทำคือเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบเข้ามาข้างในค่ะเส้นนี้นะคะหลบเข้ามาข้างใน ต่อมาเราจะพาดเส้นที่เราทำพาดเฉียงมาทางขวาเป็นครั้งที่สองค่ะ ตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ นะคะ เส้นนี้ค่ะเส้นที่เราทำอยู่คือเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบเข้ามาข้างใน พาดเฉียงมานะคะทางขวามือเป็นครั้งที่สาม แล้วก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา เอาสามเส้นนี้หลบเข้ามาข้างในนะคะ นี่ค่ะเส้นที่เราจะทำเส้นแรกนะคะคือเส้นนี้ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ นะคะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงกลีบดอกนี้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นด้านบนนะคะคือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาเอาสองเส้นนี้หลบมานะคะ พับริบบิ้นนะคะมาทางขวา แล้วก็พับตรงกลางเส้นริบบิ้นค่ะกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาสองเส้นค่ะเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมา เส้นต่อมา เมื่อกี้อยู่ลักษณะแบบนี้เราก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา เอาเส้นนี้หลบมาค่ะเอาเส้นด้านบนสุดนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ค่ะ เราก็ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้น ขั้นตอนต่อมาก็คือเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะเส้นนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมา แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ สอดเข้าไปเลยนะคะ ปลายริบบิ้นเราจะมาทะลุออกนี่ค่ะนี่ ปลายริบบิ้นทะลุออกตรงนี้ ตรงกลีบดอกนี้นะคะนี่กลีบดอกนี้ ก่อนที่เราจะดึงให้นำนิ้วนิ้วข้างซ้ายกดที่กลีบดอกไว้แล้วก็ดึงที่ปลายริบบิ้นขึ้นไป ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะเส้นที่เราดึงนะคะจะเหลือไว้ประมาณนี้ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นนี้เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา นะคะนำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมา แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ สอดไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นมาโผล่นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นมาโผล่กลีบดอกนี้นะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่จะดึงให้นำนิ้วข้างซ้ายกดที่กลีบดอกไว้ค่ะ แล้วก็ดึงออกมา นี่ค่ะ ดึงให้เหลือประมาณนี้นะคะไม่ดึงให้สุดนะคะเดี๋ยวดอกมันจะหลุดนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สาม จับปลายริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราจับปลายขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ ค่ะปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ เราใช้นิ้วข้างซ้ายกดไว้นะคะก่อนที่จะดึงนะ แล้วก็ดึงค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเป็นเส้นสุดท้าย แม่เหมียวทำเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะด้านหลังก็คือจะได้ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ เหลือไว้ประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ จับขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายนะคะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรา เราจับขึ้นไปด้านบน ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อมา เส้นที่สอง เส้นที่ที่เราจะทำให้ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายค่ะ นำกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เนี่ยสอดออกมา ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ เส้นที่สาม เส้นนี้ค่ะ จับขึ้นมาด้านบนนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายเนี่ยแม่เหมียวทำเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ